อินทผลัมบาฮีแดงเพาะเมล็ด สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ครับ เดี๋ยววันนี้ พาเพื่อนมาดู อินทผลัมบาฮีแดงแบบเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้เป็น เพาะเมล็ดที่ผมปลูก ลงดิน แบบรากแช่น้ำนะครับ รากแช่น้ำคือไงคือน้ำเขาจะหล่อเลี้ยง ต้นเขาตลอดเวลานะครับอันนี้ผมลองปลูกเป็นสายพันธุ์บาฮีแดงแบบเพาะเมล็ดครับสั่งซื้อมาจากเน็ตครับ นี่ผมปลูกได้อายุเขาก็ตอนนี้ก็10 เดือนแล้วจะครบ1 ปีครับ เนี่ยลำต้นเขานะครับ ปลูกไว้ประมาณ10 กว่าต้นครับ นี่1ต้นครับ แต่ถ้าสังเกตครับตัวบาฮีแดงเนี่ยมันจะโตช้ากว่าสายพันธุ์อื่นนะ นี่ครับที่ปลูกไว้นะครับบาฮีแดง ต้นก็สักฟุตหนึ่งนะครับ ปลูกรากแช่น้ำครับ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลว่าเพราะรากเขาแช่น้ำหรือเปล่า เขาเลยโตช้ากว่า แบบ ที่มันแห้งนะครับ นี่ครับให้ท่านดู โตประมาณต้นสักสูงฟุตเองครับสูงไม่เยอะนะครับ นี่ครับต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ก็ไม่ค่อยโตนะเห็นไหม ทดลองปลูกครับ ลองปลูกดูแบบรากแช่น้ำครับนะครับมีน้ำกับต้นนี่คือ สูงกว่าต้นปลูกต้นสูงกว่าน้ำประมาณสัก 10-20 เซนเองครับ ทดลองปลูกครับเดี๋ยวก็รู้ครับว่าเป็นยังไงนะครับ บาฮีแดงนะครับอันนี้ ที่เขากำลัง ตามหาซื้อกันอยู่ช่วงนี้ ราคาแพงมากเลยต้นนี้มีหน่อด้วยครับเนี่ยเพื่อนๆดู เห็นไหมมีหน่อด้วย นะ ปลูกไว้ชนะครับทดลองปลูกเผื่อจะได้โอกาสได้เป็นตัวเมีย มากกว่าตัวผู้นะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าต้น อินทผลัมถ้าเกิดเราให้น้ำเขาเยอะเขาจะมีโอกาสเป็นตัวเมียได้มากกว่า ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ สังเกตนะฮะ บางต้นก็โตบางต้นก็ยังไม่โตอันนี้โตหน่อยครับนี่โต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 กว่าต้นเลย นี่ฮะต้นใหญ่เลยเห็นไหม อันนี้ผมปลูกแบบว่าบ้านๆครับ ไม่ได้ขุดหลุมกว้างเลยนะเพื่อนๆ ขุดหลุมกว้างแค่ประมาณสัก เนี่ย ผมขุดหลุมกว้างประมาณสักคืบเดียวเองเนี่ยเพื่อนเนี่ยคืบเนี้ย วงกลมนะคืบวงกลมเนี้ยเนี่ยกลมๆนี่เองและผมเอาต้นนี้แหย่ไปเพราะ ต้นตอนที่ผมเพาะต้นนี้ผมเพาะในขวดน้ำไงขวดน้ำมันยาว ความกว้างขวดน้ำ1 ลิตรนะครับ นี่แหละผมก็ขุดหลุมกว้างประมาณ1 คืบเนี่ยฝ่ามือเนี่ย กลมๆครับกลมๆให้ แล้วก็แหย่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้ขุดหลุมกว้างเหมือนตามที่ใน เขาบอกกันว่า1 เมตรคูณเมตรนะครับนี่ ทดลองดู ความโตมันก็โตอยู่นะเพื่อน ผมยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเขาเลยนะ จะเกือบปีแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเขาเลยเนี่ย ปล่อยธรรมชาติมากเลย มันทดลองครับ ทดลองปลูกดู นี่ครับ ต้นผักบุ้งต้นอะไรขึ้นเต็มเลย เนี่ย คิดว่าก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ นี่ฮะเพื่อนดูนี่ก็โตหน่อยละ นี่โตแถวนี้โตแถวนี้จะ สูงกว่าน้ำหน่อยนึง เนี่ยผักบุ้งขึ้นแต่ว่าผักบุ้งเลื้อยนะนี่ไม่โคนเขามันอยู่กับต้นนะ มันเลื้อยมาจากที่อื่น เห็นไหมเพื่อน ตัวนี้ใหญ่มากเลย ต้นใหญ่ ใหญ่กับเพื่อนเลยทีนี้นี่ นะฮะ นี่ครับถึงนู่นเลย ถึงนู่น13 ต้นครับ บาฮีแดง แบบเพาะเมล็ดนะครับอันนี้ไม่ใช่เนื้อเยื่อนะเพื่อนๆ บาฮีแดงเพาะเมล็ด ลองดูครับเดี๋ยวจะรู้ว่า เวลาออกลูกเขา จะเป็นไงก็อีกสักประมาณอีกปีนึงนะจะออกลูกนะเพราะนี่ก็ เดือนธันวาคมแล้ว เขาจะครบปีแล้วประมาณมกราก็ครบ1 ปีนะเพื่อน หญ้าหนวดแมวขึ้นเยอะมากเลย ยังไม่มีเวลา ได้เขาเนี่ย เพื่อนเห็นไหม จะได้เลยเพื่อน นี่คือผมไม่ได้ดูแลนะเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าผมแบบโอ้โหใส่ใจเหมือนกับ พิเศษเขานะนี่ผมปล่อยเขาธรรมชาติเนี่ยตัวนี้ใหญ่นะเพื่อนดูดิ ตัวใหญ่มากเลยนี่ คนใหญ่คนใหญ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ค่อยมา ดูแลเขาหน่อย นะครับ โอเคครับเพื่อน คลิปนี้ก็พามาดูอัปเดตครับกับใบแดงพอเมล็ดครับ คิดว่า หลังจากปีใหม่ไปประมาณสัก กุมภาพันธ์มกราน่าจะโตขึ้นเพราะผมจะเริ่ม ดูดน้ำเขาให้มากกว่านี้หน่อย ช่วงนี้คือฝนมันตกช่วงเมื่อหน้าฝนตุลาคมฝนตกเยอะครับ โคนเลยแฉะไปหน่อย คือตั้งจริงๆคือไม่ให้แค่แฉะหรอกคือแบบให้แค่ ให้ต้นอ่ะให้คือพื้นต้นเนี่ยพื้นดินเนี่ยต้นเนี่ยกับน้ำเนี่ยมันห่างกันสักคืบหนึ่งฟุตหนึ่งเนี่ยสักคืบฟุตเนี่ย ให้รากเขาแบบ ได้รับน้ำตลอดเวลานั่นเองแต่เผอิญช่วงที่ผ่านมา ตุลาคมอ่ะมีพายุอะไรลูกนะเข้ามามันเลยแฉะ น้ำมันแฉะตลอดเวลาอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ อาจจะทำให้ต้นโตช้าหน่อย เดี๋ยวกะว่า ปีนี้ได้ซื้อเครื่องสูบน้ำแล้ว เดี๋ยวก็จะสูบน้ำไม่ให้มันแฉะมากกว่านี้นะครับโอเค ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงนี้ครับกับ อัปเดต ความคืบหน้าของบาฮีแดง เพาะเมล็ดนะครับ ถ้าเพื่อนใด ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตาม กับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะอัพลงในช่อง YouTube นะครับสวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับ สวนพ่อไปแม่ไหมพันธ์วงษ์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามกันได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบนี้นะครับ สวัสดีครับ